อย่างขึ้นเก็บทุกอย่างเข้าที่ไป เก็บเข้าที่ เก็บนี้ก่อนนี่เต็มเลยนี่เก็บขึ้นไปที่ เดี๋ยวตะกร้าเก็บให้หมด เล่นเองเก็บเอง
ให้พ่อยายกับให้
เดี๋ยวเก็บไปไว้ตรงนี้หมด ไปเก็บไว้ข้างบนนู้น เก็บเข้าที่
เปิดหมวกคนนั้นยวนเหรียญสองเหรียญ
ไปเก็บขึ้นให้หมดเร็ว
เราแบบบ้านกำลังจะให้ขึ้นแล้ว ยายน้อยถามเปิดหมวกได้กี่ตังค์หาเมเนเจอไหมเนี่ย หืม
ไปเก็บให้หมดเร็ว
เปิดหมวกได้กี่ตังค์ลูก
เก็บ
นี่นะ ตรงนี้นะเก็บเรียบเลยนะขยายมาอีกแล้ว
ไปเก็บขึ้นไป เล่นเองเก็บเอง
อันนี้ อันนี้ อันนี้ตีนะเห็นไหม
ไปเก็บเร็วเร็วไม่เอาไม่คุยแล้วเก็บก่อน เก็บที่ก่อนเร็ว
พอยายดูนี่สิตี
ไม่ดูแล้วเก็บก่อน
ใช่ จริงจริงด้วย
ไปไม่เอาไม่ดูแล้วเก็บแล้ว ไม่ใช่เวลาดูแล้วจะขึ้นนอนแล้วทุกอย่างต้องเก็บแล้ว
ไม่รู้ดูจากอะไรมา
ไปเก็บ ไม่เอาไม่ดูแล้วไปเก็บ เดี๋ยวค่อยมาดูพรุ่งนี้ไปเก็บ เก็บให้หมด เครื่องทอนตังค์ด้วยเก็บดีๆ
ถ้าคิดตังด้วย
ไปเก็บข้างบนเครื่องคิดตังค์เก็บข้างบน
ต้องเห็นตังเห็นเก็บข้างล่างเห็นไหม
ไปเก็บ
เก็บตรงช่องนี้อ่ะ
ไปเก็บ ไปเก็บเข้าที่ เก็บหูฟังด้วย ตรงนู้นด้วยเก็บให้หมดตรงนู้น ไปเร็วไม่เอาไม่ช้าๆเรื่อง นู้นอีกนู้นอีก ไปเก็บเก็บ นู่นเอาเอารถเข็นน้องอ้วนเก็บมาน้องอ้วนออกมา น้องอ้วนออกมา น้องอ้วนออกมาไปเอารถไปเก็บที่ รถเก็บที่ ไปลากไปเก็บที่ ขึ้นไปเก็บตรงนู้นขึ้นไปเก็บข้างบน
มาวัวของมันนี่ตก
เหรออ้าวไปนู่นนู่นอีกนู่นอีกสองอันนู่นเก็บด้วย
กลัวอะไรนะ
อันนี้ด้วยเก็บด้วยเอาวางวนวางไว้ก่อน
กลัวอะไรนะ
ไปเก็บ
กลัวอะไรตกลูก
ในนี้ในนี้มีตังค์ในนี้มีตังค์
ฮะ ฮะ
ในนี้มีตังค์
ในไหน
มันใส่จะตังค์อยู่เนี้ย
ตังไหน
เอาไปปิดปิดไฟปิดพัดลมปิดทีวี
ตังอยู่ไหนตังอยู่ไหน
ปิดไฟปิดพัดลมปิดทีวี
เอาตังอยู่ไหน ตังที่เปิดหมวกได้อยู่ไหน
ปิดไหนเบอร์ศูนย์สิ อ่าปิดพัดลมพอแล้วไป ปิดไฟ ไปไม่ต้องแล้วปิดไฟปิดพัดลมปิดทีวี ปิดอันขาวด้วย ปิดไฟ
ไม่ใช่
ไปหยิบผ้าแดงมาให้ป๊าป๊า